สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง OKAYD ปิ๊งปิ๊งปิ๊งการถ่ายทำของเราโดยปกตินั้น ก็อาจจะถูกเข้าใจผิดได้ว่าถ่ายทำปรึ๊บแล้วเสร็จเลย
มันมีปัจจัยหลายอย่างมากเลยเนาะ
สมมติเราถ่ายที่บ้าน แต่หน้าบ้านอาจจะเป็นอีกที่หนึ่งที่เราหาออกมา ทุกคนพอเข้าใจไหมอะ
ซีนที่มีความเสี่ยงนักแสดงไม่ได้เล่นเองทั้งหมดครับ
อาจจะเป็นปัจจัยรอบข้างอย่างเช่นเสียงรบกวน
โอเคทุกคนอยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะ OKAYD เราก็มีรายการใหม่แล้วค่ะทุกคนตบมือรายการใหม่นะคะ ชื่อรายการว่าคิดว่าไง YOU THINK SO แล้วก็เป็นรายการที่เกี่ยวกับการให้ information ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับหลาย ๆ เรื่องเลยที่เรามีประสบการณ์ แล้วก็ที่เป็น fact ที่เราอยากจะเล่าเรื่องโดยที่เราไปรู้มาอะไรมาแล้วเราก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วก็ อี พี นี้นะคะเราจะมาพูดถึงการเข้าใจผิดเกี่ยวกับการออกกองหรือการถ่ายทำภาพยนตร์หนังซีรีส์หรือ whatsoever นะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ มีหยกค่ะ
สวัสดีครับ มินครับ
สวัสดีค่ะ อิงค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคลที่ทีมงานแต่ละคนได้เจอมาเท่านั้น ไม่ได้ชี้นำว่าถูกหรือผิดแต่อย่างใด
ทุกคนอาจจะเข้าใจว่าการหา location อ่ะมันง่ายเหมือนดีดนิ้ว
ถ้าในตอนที่เรียนมันก็จะแบบของ่าย แต่ตอนนี้เราทำงานแล้วใช่ไหมมันก็จะยากขึ้น
แล้วต้องติดต่อสอบถามเขาหา location
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะบางทีอ่ะการที่เราถ่ายทำอ่ะ location นั้นสมมติเราถ่ายที่บ้าน แต่หน้าบ้านอาจจะเป็นอีกที่หนึ่งที่เราหาออกมา ทุกคนพอเข้าใจไหมอ่ะไม่ใช่โลเดียวกัน แต่ในเรื่องมันคือโลเดียวกัน
Location มันก็จะขึ้นอยู่กับ mood and tone ของตัวเอ่องานที่เราทำด้วยเนาะจริงๆปกติเราก็จะหาเองเลยอะ
ก็ส่วนใหญ่ที่ผมทำ location ก็คือจะอ่านจากบทดู mood and tone แล้วก็หาจากในเน็ตออนไลน์อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นสไลด์ไปปรึกษาผู้กำกับว่าอันไหนจะเหมาะกับหนังของเรามากที่สุดครับผม
การหา location มันจะมีตำแหน่งที่เรียกว่า location manager ก็คือตำแหน่งที่เรื่องจัดการเกี่ยวกับการหาสถานที่เลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ทำงานคู่กับฝั่งโปรดิวเซอร์ซึ่งโปรดิวเซอร์ก็จะดูแลพวกฝั่งการหาสถานที่เอยอะไรเอยเพราะบางทีสถานที่มันจะมีเรื่องที่แบบว่า
ห้ามคนมากกว่า ห้าสิบ คนเข้ากำหนดแค่ สิบสอง คนเท่านั้น
ว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้ไปร้านอาหารเองเลย เราไปถ่ายทำที่สตูดิโอที่เป็นร้านอาหาร เพราะว่าเวลาที่เราถ่ายทำที่ร้านอาหารจริงๆมันจะมีเสียงอะไรคะทุกคน มันมีแขกคนอื่นไง เราก็เลยไปถ่ายทำที่สตูดิโอ ซึ่งสตูดิโอเนี้ยเราก็ make ขึ้นมาใหม่หมดเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับงบของแต่ละกองนั้นด้วยอะไรเงี้ย ตัวอย่างของตัวซีรีส์ถึงเธอจิ๊กซอว์ของฉันมันจะมีร้านที่เราถ่ายทำบอลกับมิน ซึ่งบอลกับมินอันเนี้ยเราจะมีถ่ายทำที่ฉากร้านอาหาร ซึ่งเป็นร้านอาหารจริงๆ แต่เขาอะปิดโซนให้เราร้านอาหารวิธีแหนมเนืองกับเกฮาวเนี่ยเขาก็แต่งโซนให้เรา แล้วก็แขกก็ยังอยู่นะ แต่โชคดีที่ว่าแบบเงียบอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบผ่านไปได้ดีค่ะ
ฉากบางฉากที่ดูเหมือนต่างประเทศ เราก็ไม่ได้ถ่ายที่ต่างประเทศด้วยค่ะ เราก็เซตเอาอย่างที่บอกนะคะ หรือว่าใช้วิธีการทำ green screen ซี จี อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา มันก็จะทำให้เราเนียนเหมือนเราไปถ่ายต่างประเทศได้
ขึ้นอยู่กับว่ามี budget เท่าไหร่ สมมติว่า budget เราอาจจะไม่ได้เยอะที่จะสามารถไปถ่ายต่างประเทศได้ เราก็จะแบบหาที่ที่บิวขึ้นมาเหมือนต่างประเทศ เช่นแบบเขาใหญ่ แต่ละที่มีทอสคาน่า มีหลายที่ครับ คาเฟ่ที่จะเหมือนญี่ปุ่น มีเกาหลี
หรือว่าเดี๋ยวนี้ก็แค่หา location ที่เหมือนต่างประเทศในประเทศเราก็มี
ฉากบางฉากที่ถ่ายที่ต่างประเทศ เราก็อาจจะ ซี จี เอาก็ได้นะทุกคน
พบในแต่ละฉากเราไม่ได้ซื้อทั้งหมด ส่วนใหญ่การออกกองเนี้ยเราจะมีงบที่จำกัด แล้วก็จะมีโปรดิวเซอร์ที่คอยบีบเราให้เราใช้เงินให้น้อยที่สุดในแต่ละการทำแต่ละอย่าง ซึ่งพอบางอย่าง อย่างเช่นของกินอ่ะ มันก็อาจจะไม่ใช่ของกินก็ได้ทุกคน
มันอาจจะเป็นแบบกาวลาเท็กซ์หรือว่าเป็นแบบของที่ make ขึ้นมาให้มันดูเป็นของกิน
ยกตัวอย่างว่าพรมนี้มาจากอิตาลีอะไรเงี้ย จริงๆเราก็ไม่ได้ซื้อที่มันอิตาลีทุกคนนึกออกปะมันก็เป็นพรมจากตลาดหรือว่าจากแอปสีส้มหรือสีฟ้า <laughs> ที่ทุกคนก็รู้กันแอปช้อปปิ้งทุกคนก็รู้ใช่ไหมล่ะ
มีการเช่า
มี prop เช่า
มีการยืม
มี prop ซื้อ
มีการ barter ครับผม
จริงๆ prop มันก็จะมี prop ที่เรา set up ขึ้นมาเนอะแล้วก็จริงๆมันก็จะขึ้นอยู่กับงบประมาณนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเน้นถูกๆก็จะแบบว่าเน้นไปรื้อเอาตามแบบโกดังของมือสองอะไรแบบนี้ค่ะ
จากคิวนักแสดง
รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องของนักแสดง
จากคิวของ location คิวของทีมงานครับผม
อย่างเช่นนักแสดงคนนี้ที่เล่นเป็นพระเอกว่างวันนี้วันนี้วันนี้แต่นางเอกของเราไม่ว่าง แต่ในซีนมันต้องเข้าด้วยกัน เราก็ต้องโยกย้ายซีนเอาว่าโอเคซีนไหนบ้างที่มีพระเอกอย่างเดียวแล้วก็ถ่ายพระเอกไปก่อน
จริงๆแล้วเวลาการถ่ายทำของเราอ่ะมันจะมีแบบที่ทุกคนอ่ะถ่ายไปฉายไประหว่างที่เราถ่าย อี พี แปด อี พี หนึ่ง ฉายไปแล้วอะไรเงี้ยซึ่งก็คือเท่ากับว่าต้องตัดไปด้วยตอนนั้นมันก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างเร่งนิดนึงแต่ว่าทางทีม professional เขาก็จะแบบมีแผนในการวางการถ่ายทำที่ค่อนข้างละเอียดแล้วก็แบบวางแผนกันมาดีระดับหนึ่ง
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไปตาม location
เป็นไปตาม location ครับ
เพราะว่าอันนี้มันอาจจะมีเรื่องของ budget หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนอะ
เพราะว่าจะเป็นการจัดตารางที่ง่าย แล้วก็ประหยัด budget นะครับผม แล้วก็สะดวกต่อทีมงานครับ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราถ่าย location หนึ่งนานๆเราก็สามารถแบบว่า
ติดต่อแล้วคุยเรื่อง rate เป็นการแบบเช่าเหมาระยะยาวได้ ถ้าถ่ายทำตาม location อะมันจะดีกับเรามากกว่า
แต่ว่าเท่าที่เคยจัดมาเราถ่ายทำเป็น location ซะส่วนใหญ่ สมมติเป็นซีรีส์นะ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม เนี้ยมันอยู่คนละที่กันหมดเลย แต่เราไม่ได้ถ่ายตาม อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม การถ่ายทำของเราอ่ะจะถ่ายเป็น location ไปเลย สมมติว่าเป็นบ้านนางเอกก็ถ่ายบ้านนางเอกไปเลยทีเดียว ยี่สิบ คิว สิบ คิว อะไรก็ว่าไป แล้วเราค่อยย้ายไปถ่ายอีกโลหนึ่งอะไรเงี้ย
Costume ค่อนข้างมีความสำคัญมากๆค่ะ อย่างที่บอกคือจริงๆแล้วการทำไม่ว่าจะเป็นหนังซีรีส์หรือว่า MV หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย mood and tone ค่อนข้างจะสำคัญ
ทุกคนอาจจะมองข้ามสิ่งนี้ไป แต่จะบอกว่าเสื้อผ้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการออกกองแบบเป็นสิ่งที่ influence ในหนังมากๆเหมือนกัน
ก็สำคัญประมาณหนึ่งเลยครับ จะคล้ายๆกับ prop ก็คือจะต้องอยู่ใน mood and tone เดียวกัน อาจจะแฝงสัญญาของผู้กำกับลงไปด้วยครับ
การแต่งตัวแต่ละสีอะไรเงี้ยผู้กำกับเราก็ได้แฝงสัญญาไว้ด้วย หรือบางทีการคุมโทนมันก็เป็นเรื่องของ mood and tone ของเรื่องด้วย
ซีนที่มีความเสี่ยงนักแสดงไม่ได้เล่นเองทั้งหมดครับ แต่ก็จะมีการเวิร์กช็อป แต่ว่าอันไหนที่มีความเสี่ยงจริงๆ ก็จะใช้สตันท์แมนหรือ stand-in ครับ
แต่จริงๆเราก็จะมีเรื่องของการเวิร์กช็อปเนาะเวิร์กช็อปก่อนถ่ายทำมันก็จะมีซีนที่นักแสดงก็อาจจะต้องเล่นเองบ้าง แต่ว่าถ้าบางซีนที่มันอาจจะต้องรับหน้าหรือว่าแคบหน้านักแสดงอันเนี้ยก็อาจจะต้องเล่นเองค่ะ
ฉากต่อสู้บางอย่างมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า stuntman stunt double คือการที่เข้าไปลุยฉากต่อสู้นั้นเองเลยกับฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ ซี จี เอา
ไม่จริงเลยค่ะ <laughs> ในหนึ่งซีนอืมมันมีปัจจัยหลายอย่างมากเลยเนาะ มันไม่ใช่แค่ตัวนักแสดง อาจจะเป็นปัจจัยรอบข้าง อย่างเช่นเสียงรบกวน หรือว่าสิ่งของ prop ไม่ continue อะไรแบบนี้
มันอาจจะมีการถ่ายแก้ มันจะมีถ่ายหลายมุม
ในแต่ละครั้งจะต้องมีหลายคัทในการถ่ายเผื่อไว้เพื่อกันเสียครับผม
สมมติเราใช้สองกล้อง มันก็จะได้มุม มุมนี้กับมุมนี้ แต่ว่าในหนึ่งซีนอะเราใช้หลายมุมมาก ตอนตัดจะได้มีสำรองสำหรับการตัดหลายๆมุมหลายๆด้านของซีนนั้นค่ะ
ส่วนใหญ่ที่เจอมาในช่วงนี้ก็จะเป็นไมค์ wireless แล้วก็ไมค์บูมครับ
หรือถ้าไฟล์เสียงนั้นอะอัดไม่ได้ มีเสียง noise รบกวนเยอะมาก เราก็จะมีการนัดคิวนักแสดงมาอัดย้อนหลังนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้หนังต่างประเทศหรือแบบหลายๆคนที่ทำกันอาจจะใช้แบบการพากย์ทับหรือเรียกกันว่า เอ ดี อาร์ ครับเพื่อจะให้ได้ประสิทธิภาพของเสียงได้มากที่สุด
หลายคนอาจจะเข้าใจว่าเวลาที่เราถ่ายทำอ่ะเราใช้เสียงจากกล้อง ในบางทีเราใช้เสียงจากกล้องได้ทุกคน แต่ว่าวิธีในการที่ทำให้เสียงมันดีที่สุดอ่ะมันคือใช้เสียงจากที่เป็นตัวไมค์ไปเลย ก็คือมีไมค์ wireless แล้วก็ไมค์บูมอย่างนี้ บางที sync ไม่ตรงหรือว่าอะไรมีเสียงรบกวนอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องมีเรียกว่าการ foley อย่างเช่นสมมติว่าเราให้ฉากนั้นเป็นฉากที่เงียบไปเลยแล้วเราก็ foley เสียงเท้าเอาการถ่ายทำของเราโดยปกตินั้นก็อาจจะถูกเข้าใจผิดได้ว่าถ่ายทำปึ๊บแล้วเสร็จเลยไม่ค่ะทุกคนไม่ใช่แบบนั้นจริงๆแล้ว <laughs> มันมีอุปสรรคหลายอย่างที่เรียกว่าทุกๆกองจะต้องเจอกันอย่างเช่นกำลังจะเริ่มถ่ายทำแล้วอยู่ดีฝนตก แล้วเราก็ต้องเลื่อนเพื่อให้ฝนหยุดตก หรืออาจจะมีการเลื่อนซีนแบบว่าเฮ้ยเราไปถ่าย indoor แทนไหมอะไรอย่างเงี้ยถ่าย indoor แทนก็อาจจะมีเสียงหมาหอนมาที่แบบเป็นหมาใครก็ไม่รู้ที่อยู่ข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยทุกคนพอ get ใช่ปะ
เยอะมาก อย่างเช่น สิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ
สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ฟ้าฝนน้ำท่วมหรืออะไรก็ตามที่เราไม่สามารถควบคุมได้
หรืออาจจะเป็นเรื่องของเวลาด้วยเนาะ เพราะว่าเวลาก็จะเชื่อมกับเรื่องของแสง เพราะว่าการถ่ายทำในหนึ่งครั้งต่อให้เราจัดมาดีแล้ว มันก็จะมีการเลทแน่นอน
หรือแม้กระทั่งตัวนักแสดงเองที่เกิดอุบัติเหตุมาเขาไม่สามารถมาถ่ายวันนี้ได้ หรือว่านักแสดงเขาปวดท้องมีอาการป่วยอะไรเงี้ยเราก็ควบคุมเขาไม่ได้แล้วก็ต้องหาวิธีแก้ไขกันเฉพาะหน้าไปก่อนค่ะ
ก็จะเป็นพวกโรคระบาดโควิดอย่างเงี้ยครับก็เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เราอาจจะต้องเลื่อนการถ่ายทำไปอีกหน่อยเพื่อที่จะ safe ที่สุดสำหรับการถ่ายทำครับผม
ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ทุกคนอาจจะเข้าใจผิดกันมา เกี่ยวกับเรื่องการถ่ายทำการออกกองต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าอยากให้มาจอยๆกันอย่างนี้ละกัน ถ้าเกิดว่ามีใครที่อยากจะรู้อะไรตรงไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ หรือว่าใครมีความรู้อะไรเพิ่มเติมที่อยากจะแจ้งเราแบบมีอะไรนอกเหนือจากนี้แบบพิมพ์มาบอกเราได้เลยนะคะยังไงก็วันนี้ก็อย่าลืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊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 งให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย